ยอมใจพระเอกดังน้ำหนักลดลงถึง 8 กิโลทุ่มสุดตัวเพื่อการแสดง อันโบยอนได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงซีรีส์เรื่องล่าสุดอย่าง See You in My 19th Life แม้ว่าจะจบลงไปแล้วแต่กระแสความฮอตยังฮิตอย่างต่อเนื่อง เมื่อถูกถามว่าเขาได้เตรียมอะไรไว้ล่วงหน้าสำหรับบทบาทของเขาหรือไม่ อันโบยอนตอบว่า เนื่องจากเป็นโปรเจกต์ที่มีเว็บตูนต้นฉบับ ฉันจึงให้ความสำคัญกับการ synchronize กับตัวละครของฉัน ฉันพยายามเข้าใจตัวละครของมุนซอฮา เช่นลักษณะพิเศษและอารมณ์ของเขา นอกจากนี้ เนื่องจากตัวละครมีภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่ง ฉันจึงต้องการแสดงให้ผู้ชมเห็นด้านใหม่ของตัวเองและลดน้ำหนักได้ประมาณ 8 กิโลกรัม ฉันยังเปลี่ยนทรงผมและพยายามเปลี่ยนลักษณะทางกายภาพอื่นๆให้กับตัวเองด้วย เรียกได้ว่าทุ่มแบบสุดตัวเพื่อการแสดงจริงๆ